เนื้อหานี้มีความยากระดับกลางนะครับ ยังไงก็ลองรับชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาทำ model กระปุกหมูทรงง่ายๆประมาณนี้กันนะครับ อาจจะใช้เวลาในการทำงานนะครับ ค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่า model นะครับมันมีรูปทรงที่ซับซ้อนมากขึ้น แต่ผมก็หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับนักเรียน คลิปอาจจะนานนิดนึงนะครับ ยังไงก็ลองตั้งใจดูนะครับ เปิด scene มานะครับ ลบทุกอย่างนะครับ ยกเว้นสี่เหลี่ยม ถ้าเกิดเราวิเคราะห์รูปทรงพื้นฐานนะครับ มันน่าจะเกิดจาก ทรงกลมแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนขึ้นกระปุกหมูจากทรงสี่เหลี่ยม เพราะว่าสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ตัวโพลีกอนมันจะเอื้ออำนวยนะครับ ต่อการขึ้น model มากกว่า มาถึงนะครับ ผมจะเริ่มด้วยการ add modify นะครับ แล้วก็เพิ่ม subdivision เข้าไปเลยนะครับ ถึง 2 subdivision แล้ว apply ไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวสี่เหลี่ยมของเรานะครับ มันจะกลายเป็นวงกลมที่มี topology นะครับ หรือมีโพลีกอนที่เรียงกันค่อนข้างสวยงาม เราจะเริ่มจากการนะครับบล็อกสัดส่วนคร่าวๆก่อนนะครับ ของตัวหมู กด 7 นะครับ เข้ามาด้าน Top View ทำการกด Shift Z นะครับ เพื่อ X-ray Mode ตอนนี้ผมอยู่ใน Edit Mode นะครับ เลือกเป็น Vertex ทำการลากครอบนะครับ ส่วนที่เป็นด้านหน้าของตัวหมู กด GY ครับ ดึงมาเล็กน้อย ทำการ blocking นะครับ proportion สัดส่วนของตัวหมู ด้านหลัง GY ครับ ดึงเข้าไปด้านใน หันมุมกล้องมานะครับ กด Shift Z ออกจาก X-ray Mode ผมจะบล็อกไว้นะครับ ให้ face 4อันนี้เป็นจมูก ส่วนขานะครับ ผมจะบล็อกให้ 4 อันนี้เป็นขา โอเคมาดูกัน จมูกนะครับ กดตัว I เพื่อทำการ inset นะครับ กดตัว S นะครับ สเกลให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง กดเลข1นะครับ หรือเข้า Vertex Mode เลือก 4 Vertex นี้นะครับ กดตัว S เพื่อนะครับให้ตัวจมูกมันมีความกลมมากขึ้น เวลาที่เราทำงานแบบนี้นะครับ อันนี้จำเป็นมากเลยคือ เราต้องพยายามเช็คหลาย ๆ มุมเข้าไว้นะครับ โดยงานลักษณะที่เป็น character แบบนี้นะครับ มันจะมีคำศัพท์ที่เรียกว่า organic form ครับ ก็คือ shape ที่มันมีความ free form ยืดหยุ่นนะครับ อย่าง model เหรียญที่เราทำไปในคลิปก่อนหน้านั้น อันนั้นจะเป็น model ลักษณะ hard surface หรือของแข็งนะครับ อันนี้ก็บอกเอาไว้เผื่อจะได้เอาไป search นะครับ หา tutorial อื่นๆเพิ่มเติม โอเค เราจะทำจมูกหมูนะครับ ด้วยคำสั่ง extrude กดตัว E ดึงออกมานะครับ ถัดมาครับขาเลือก4ข้างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กด 3 เพื่อมาด้านข้างนะครับ กดตัว E ครับ extrude ออกมาตรงๆแบบนี้ ขาไม่ต้องยาวมากนะครับ เพื่อความน่ารักของ character เรา คลิก 1 ครั้ง กดตัว S ทำการสเกลตามแกน Z แบบนี้นะครับ แล้วพิมพ์เลข 0 Enter เราก็จะได้ขาหมูประมาณนี้นะครับ น่ารักน่ารัก กดเลข 1 ครับ ทำการปรับสัดส่วนของ model เล็กน้อยนะครับ ผมเลือก2 vertex นี้ กดตัว S scale เข้าหากัน เวลาทำงานที่เป็น character นะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ มันจะค่อนข้างมีอารมณ์นะครับที่แตกต่างจากพวกงาน Hard Surface อยู่ประมาณนึง เพราะว่าเรานะครับต้องพยายามดูนะครับหลายๆมุมให้เยอะที่สุด กดตัว G นะครับ ดึงมาตามแกน Y ถ้าอยากจะทำให้มันสวยมีความ smooth พวกเส้นต่างๆนะครับ เราต้องดูดีๆ พยายามนะครับ เฉลี่ยเส้นให้มันเท่าๆกันนะครับ G Y ครับ ดึงเข้าไป เนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ ดูองศาปุ๊บ ดูแหว่งๆใช่ไหมครับ ค่อยๆนะครับ ขยับมันทีละนิด G Y ครับ G Z ครับ สองจุดนี้นะครับ G Z ถ้ามีเวลานะครับ ก็ค่อยๆปรับไปทีละนิด ตรงนี้ กับตรงนี้ กดตัว S scale เข้ามานิดนึง เวลาเรามองมุมไหนแล้วรู้สึกว่าแหว่งนะครับ เราก็ควรปรับมันนิดนึง ตัว S scale แบบนี้ ยิ่งเราปรับมันนะครับ ได้เชฟที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ตั้งแต่ตอนที่มันมีโพลีกอนน้อยๆ เราจะ control มันได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนของการ blocking model เนี้ย พยายามนะครับ มอง shape ให้ออก เดี๋ยวผมจะเพิ่มเส้นตรงนี้นะครับ ด้วยการ bevel เพื่อให้เส้นนะครับ มันเฉลี่ยกันได้สวยงามมากขึ้น กด Ctrl B นะครับ เลือก Edge Loop นะครับ Alternate แล้วคลิก กด Ctrl B bevel นะครับ เลื่อนลูกกลิ้งขึ้นไปนะครับ 1 ครั้ง คลิก เห็นไหมครับ เส้นมันจะมีการเฉลี่ยที่ค่อนข้างโอเคขึ้น ทีนี้ เราก็มาดูนะครับว่า เราจะอยากให้ส่วนไหน มันมีความคมนะครับ เราจะทำการคีปเส้น ผมจะคีปเส้นนะครับ ตัวสันจมูกตรงนี้ 1 เส้น ตรงนี้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อันนี้ผมไว้ห่างๆนิดนึงนะ ใช้แค่ 1 เส้น ถัดมานะครับ ตรงไหนที่มันน่าจะคมได้อีก ก็น่าจะเป็นเท้านะครับ ตัวเท้านะครับ ผมจะทำการ ใช้นะครับ bevel ทั้งหมดเลย กด Ctrl B นะครับ คลิกไป1ครั้ง แล้วก็จะกั้นนะครับ ตรงข้อต่อนี้อีกสักเส้นหนึ่ง กด Ctrl R ครับ ฝั่งซ้ายขวานะครับ ยังไม่จำเป็นต้องวางเท่ากันเป๊ะก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการลบครึ่งหนึ่ง แล้วก็ mirror มันนะครับ กลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้ผมได้ shape คร่าวๆทั้งหมดแล้วนะครับ ถัดมาเราจะทำการ เพิ่ม detail ให้กับตัวหมูนะครับ โดยการ add modify ครับ subdivision surface เข้าไป ตัวหมูของเรานะครับ ก็จะมีความกลมและก็น่ารักมากขึ้น ตอนนี้นะครับใน Edit Mode เรายังสามารถปรับ shape เพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ควรจะปรับก่อนนะครับ ที่เราจะทำการ Apply เข้าไป อย่างตรงขาหลังนะครับ ผมยังรู้สึกว่ามันแปลกอยู่นิดหน่อย ก็จะทำการปรับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เข้า Edit Mode นะครับ กดเลข1เลือกจุดพวกนี้นะครับ พยายามเลือกให้ครบนะครับ กดตัว S ทำการ Scale ออกไป เล็กน้อยนะครับ คลิก ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันครับ นิดหนึ่ง ถ้าเราเลือกไม่ติดนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น X-ray Mode ก่อน โดยการกด Shift Z Shift Z กลับมาครับ กดตัว S Scale นะครับ ให้มันเท่าๆกัน กดแท็บครับ ออกจาก Edit Mode ประมาณนี้นะครับ น่าจะโอเคละ ถ้าเราพอใจกับเชฟหลักแล้วนะครับ ให้ทำการกด Apply 1 ครั้ง อันนี้นะครับ ผมก็จะคลิกขวา แล้วก็ Shade Smooth ไปครั้งหนึ่งนะครับ ค่อยๆ ปรับนะครับ อันนี้ผมเข้ามาที่ Edit Mode อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด 2 นะครับ เลือกเป็น โหมดเส้นนะครับ ผมจะเลือก loop พวกนี้นะครับ แล้วใช้ proportional editing นะครับ ทำการปรับเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ กดตัว S ทำการ scale GY ครับ ดึงมานิดนึง ดูหลาย ๆ มุมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาใส่นะครับ ลูกตาให้กับ character ของหมูตัวนี้ add mesh เข้ามานะครับ เอาเป็นตัวสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมก็ได้ครับทำการกด subdivision surface ไปนะครับ เป็น 2 แล้วก็ลากออกมาครับทำการกดตัว S scale กดเลข 1 นะครับ เข้ากล้อง front guide ตำแหน่งไว้ว่าอยากให้ตัวลูกตานะครับอยู่ตรงไหน กดตัว S นะครับ scale ตามแกน Z ผมจะทำตาลักษณะนะครับที่มันมีความรีนิดนึงนะครับ งานจะได้ดูน่ารักขึ้นนะครับ ทีนี้ผมกดตัว G ตัว Y นะครับ ดันเข้าไป กด 3 ครับ เช็คกล้องด้านข้างนะครับ กดตัว R เพื่อทำการหมุน ตอนนี้นะครับตัวบูของเรา shape ตรงนี้นะครับ ด้านข้างมันเหมือนจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยครับ ลองปรับให้มันกลมขึ้นอีกนิดดู กด Tab ครับ เข้า Edit Mode กด Shift Z นะครับ X-ray กดเลข 1 เข้า Vertex นะครับ ผมจะเลือก Vertex ตรงนี้ ตอนนี้ยังอยู่ในตัว Proportional Editing นะครับ กดตัว G ขยายขึ้นมานะครับ ขยับออกมานิดนึง โอเคครับ น่าจะดีขึ้น งาน character นะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าอยากให้มันออกมาดี โอเค มาที่ดวงตาต่อนะครับ เราทำการดึงออกมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็กด 7 ดูครับ ลองหมุน อีกนิดนึงนะครับ ให้มันรับกับตัวเบ้าหน้าของหมู กด 3 ครับ ทำตาดวงเล็กๆก็พอนะครับ คลิกขวา Shade Smooth ดูหลายๆมุมนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะทำใบหูนะครับ ให้กับหมูตัวนี้ Shift A ครับ Add Mesh ลูกบาศก์ขึ้นมา วันนี้นะครับเราขึ้นหมู จากลูกบาศก์ทั้งหมดเลยนะครับ อันดับแรกผมจะนะครับเข้า Edit Mode ลบ Face ด้านล่าง มา Object Mode นะครับ แล้วก็ Subdivision ไปเลยครับ เราจะได้เชฟลักษณะประมาณนี้นะครับ กด Apply ไป1ครั้ง เข้า Edit Mode อีกครั้งครับ เลือก Face กดตัว S นะครับ เพื่อทำการ Scale อย่าลืมปิด Proportional Editing นะครับ ตัว S ทำการ Scale ตามแกน Y นะครับ แบบนี้ แล้วพิมพ์เลข 0 กดตัว G ครับ Y ดันเข้าไปนิดนึง ถัดมานะครับ เราจะทำร่อง ของหูนะครับ ให้กับตัวหมูนี้ กดตัว I ครับ Inset เพื่อทำการบล็อกตำแหน่งนะครับของ ร่องใบหู คลิก 1 ครั้ง Face ด้านล่างนะครับ อันนี้ลบทิ้งได้ไม่จำเป็น แล้วค่อยนะครับ ขยับ Face ตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างแทน กด Shift Z นะครับ X-ray นิดนึง กด 1 Vertex Mode ปรับตัวใบหูนะครับ ให้ แหลมขึ้นนิดนึง สเกลนะครับ ตามแกนสีแดง แบบนี้ เช็คกล้อง front นะครับ ว่าเราโอเคหรือยัง กด Tab นะครับ ออกมากด Shift Z ออกจาก X-ray ครับ กด Tab ใหม่นะครับ เข้า Edit Mode เลือก Face 4 ช่องนี้นะครับ ทำการกดตัว E เพื่อ extrude เข้าไปด้านในนะครับ Face ด้านล่างนะครับ ลบได้เลยไม่จำเป็น delete face ไปครับ ทีนี้ก็ทำการกั้นเส้นนะครับเหมือนเดิม ผมกั้นแค่นิดเดียวพอนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้มันคมเกินไป กด 1 ครับ กด S scale ให้หูเล็กลงนะครับ บล็อกตำแหน่งของใบหูนะครับ กดตัว R หมุน กดตัว S scale กดเลข 7 นะครับ ขยับมาด้านหน้านิดนึง ดูมุม perspective ด้วยนะครับ เผื่อมันมีการผิดพลาดกันแบบนี้ เราก็ค่อยๆขยับนะครับ กดตัว G ขยับนิดหน่อยนะครับ ผมจะทำการหมุน กดตัว R 2 ครั้ง ทำการหมุนนะครับแบบอิสระ แล้วกลับมาที่กล้องเปอร์ครับ ลองเช็คดีๆนะครับ มันจะมีนิดนึง ที่ยังไม่ได้ ถูกปักเข้าไปนะครับ หมุนนิดนึงนะครับ เช็ค หลายๆกล้องนะครับ ทีนี้ สมมุติว่าผมค่อนข้างพอใจแล้วนะครับ ผมจะทำการเพิ่ม sub ไปอีกหนึ่งครั้ง คลิกขวา Shade Smooth นะครับ แล้วก็ลองดูว่า shape เนี้ยเราพอใจหรือยัง เราจะปรับอะไรเพิ่มเติมไหม ผมรู้สึกว่าหูมันหนาไปนิดนึงนะครับ ก็จะทำการสเกลนะครับ แต่ว่า เราจะไม่สเกลนะครับ ตามแกนโลกแล้ว เราจะเปลี่ยนนะครับเป็นสเกลตาม แกนของ Object ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าแกน local นะครับ ลองบี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ หมุนอีกนิดนึง กด backslash นะครับ ตัวด้านใน ผมจะเลือก edge loop นะครับทำการ ขยาย ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ กด backslash อีกครั้งครับ เพื่อออกจากโหมดนี้ แล้วลองเช็คนะครับกับสัดส่วนต่างๆดีๆ ครับ ตอนนี้ผมโอเคแล้ว เริ่มพอใจแล้ว ออกจาก edit mode นะครับ แล้วก็ทำการ apply ไป1ครั้ง สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมจะทำแค่ฝั่งเดียวก่อน ถัดมานะครับ จะทำรูจมูกนะครับ ให้กับ character หมูตัวนี้ เลือก face นะครับ ที่เราคิดว่าเราจะใช้ ในการสร้างรูจมูกนะครับ ผมจะใช้4 face นี้ แล้วใช้คำสั่งนะครับ inset กดตัว I ไกด์ตำแหน่งนะครับ รูจมูกเอาไว้ ทำการปรับสัดส่วนของ vertex เล็กน้อยนะครับ กดตัว S เพื่อทำการ scale ให้อย่างน้อยนะครับ มันมีความกลมเกิดขึ้นตรงนี้ จะได้ดู smooth สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ เฉลี่ยเส้นออกไปกดตัว S ขยับนิดนึงนะครับ ถัดมาครับ เจาะรูได้เลยครับ เลือก face ที่เราทำการไกด์ตำแหน่งไว้นะครับ กดตัว E ครับ เพื่อ extrude เข้าไปด้านใน กด 2 นะครับ เข้า Edge Mode แล้วกด Alternate Click เลือกเป็น Loop นะครับ กด Ctrl B ครับ เพื่อ Bevel คลิก ส่วนด้านในนะครับ ทำการกด Ctrl R เพื่อกั้นแค่สักประมาณ 1 เส้นก็พอนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ฝั่งเดียวก่อน โอเค น่าจะพอได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ mirror จากฝั่งขวาไปเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ก่อน mirror นะครับ ให้ทำการรวม model ก่อนนะครับ กดเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วกด Ctrl J เพื่อ join อันไหนที่ยังไม่ได้มีการเพิ่ม Subdivision ไปนะครับ เวลาโดนคำสั่งแล้วพวก Modify มันจะหลุดนะครับ ให้กด undo ไปก่อน อันนี้นะครับ ให้กด apply ไปก่อน อ่ะ เอาใหม่นะครับ กด Ctrl J เพื่อ join กด 1 นะครับ เราจะทำการนะครับ ลบ face ด้านซ้ายออกทั้งหมดนะครับ เข้ามาที่ edit mode นะครับ แล้วเลือกด้านซ้ายทั้งหมด กด Shift Z ทำการ X-ray นะครับ เลือกเป็น face ลากครอบนะครับ กด delete face กด Shift Z นะครับ ออกจากตัว X-ray mode ทีนี้ผมรู้สึกว่าตัวขาหลังนะครับ มันเผยอออกมานะครับ แล้วส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ลองนะครับ เข้า Edit Mode เลือกเป็น Vertex ลองใช้ Proportional นะครับ ลองดัน ตบตบมันเพิ่มนะครับ ให้มันสวยขึ้น แล้วก็ออกมาดูนะครับ หลาย ๆ มุม ทีนี้เราจะปรับ shape มันอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะรู้สึกว่าขาด้านล่างมันจะเป๋ๆนิดนึงนะครับ ก่อนจะปรับ shape นะครับ ผมจะทำการเข้า Edit Mode นะครับ ผมอยากจะลบเส้นบางเส้นทิ้งไปนะครับ เพราะว่ายิ่งเส้นมันเยอะนะครับ การดัด shape ต่างๆ มันจะเริ่มยากขึ้น กด 2 นะครับ กด Alternate คลิก Edge Loop นี้ Shift Alternate คลิก พวกนี้นะครับ ผมจะกด Delete ลบนะครับ Dissolve Edge พวกนี้ทิ้งไป พอเส้นน้อยนะครับ การ Control ควบคุมต่างๆ มันก็จะง่ายขึ้น มือใหม่นะครับ ส่วนมากที่พลาดกันจะพลาดเรื่องนี้แหละครับ คือเราพยายามจะเพิ่มตัว Subdivision ไปเยอะๆนะครับ เพื่อให้ตัว model นี้มันมี detail สูง แต่ว่ายิ่งมันมีตัว Polygon ที่เยอะมากนะครับ การดัดการควบคุมต่างๆนะครับ มันก็จะยากขึ้นตามลำดับ อันนี้ผมก็จะลบอีกนะครับ delete dissolve edge ครับ อ่ะ กด 1 ครับ ตอนนี้ผมเปิดตัว proportional อยู่นะครับ กดตัว G ครับ ขยับเล็กน้อยให้มันดูกลมขึ้นนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ทำ character ต้องใจเย็นเข้าไว้ ถ้าใครทำงานนะครับ แล้วสามารถเปิดเพลง หานู่นหานี่ฟังด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เราใจเย็นขึ้นนะครับ กดตัว S scale นะครับ อย่างผมสอนอยู่เนี้ย ก็อาจจะไม่สามารถเปิดเพลงฟังได้ สมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับ เอาประมาณนี้แหละ โอเคแล้วผมว่ามันก็ น่ารักก็แหละ ดูออกแล้ว เราจะทำการนะครับ mirror จากฝั่งขวาไปซ้าย กดเลข1นะครับ กด G ตัว local ที่เราเคยเปลี่ยนไว้นะครับ อันนี้ให้เปลี่ยนเป็น global ก่อน กดตัว G นะครับ ดึงขึ้นมา แบบนี้ เราจะใช้นะครับ modify ที่ชื่อว่า mirror modify นะครับ ถ้าเรากดแล้ว มันมีผลลัพธ์แบบนี้ยังไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราทำการ add empty นะครับ plane exit เข้ามาก่อน เพื่อเอาไว้ใช้อ้างอิงนะครับในการ mirror เลือกหมูนะครับทำการ ใช้ตัว eyedropper นะครับ จิ้ม ไปที่ empty ของเรานะครับ กด 1 ครั้ง ตัวหมูของเรานะครับ ก็จะถูก mirror มาอย่างสวยงาม ทำการ apply ไปนะครับ ลบ empty ทิ้งนะครับ ตั้งชื่อ Piggy Bank นะครับ อันนี้แปลว่า กระปุกหมู ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้ทำการ ใส่ Material ไว้คร่าวๆก่อน โอเค ตอนนี้หมูเรานะครับ มี Material อยู่แล้ว 1 อัน ผมจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีชมพู กด Z ค้างไว้ครับ Material Preview สีชมพูนะครับ Specular ก็ ไม่ต้องสูงมากนะครับ Roughness ก็ไม่ต้องสูงไม่ต้องน้อยมากนะครับ ให้มันสะท้อนประมาณหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงนะครับ เราต้องมาจูนอีกทีอยู่แล้ว ทีนี้ดวงตานะครับ ด้วยความที่ว่าเราทำการ จอย model เป็นชิ้นเดียวแล้วนะครับ แต่ว่าตัว Material นะครับ เรายังสามารถใส่เพิ่มเติมได้อยู่ เข้ามาที่ Edit Mode นะครับ โอเค มาที่ดวงตานะครับ เลือก Face ทั้งหมด กด Ctrl บวกนะครับ ให้มัน select จนครบ ตอนนี้ Material เรานะครับ มีแค่อันเดียว เราต้องเพิ่มเข้ามานะครับ แบบนี้ แล้วกด New Material นะครับ มันจะทำการสร้าง Material ใหม่ขึ้นมาให้ ปรับเป็นสีดำนะครับ แล้วกด Assign เข้าไป ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Eyes ข้างบนนะครับเป็น Pig Body Enter นะครับ ตัว Material ดวงตานะครับ อันนี้ก็จะปรับสเปคให้สุดเลย Roughness ก็เอาให้น้อยที่สุด เพื่อให้ดวงตานะครับ สะท้อนสภาวะแวดล้อม แล้วเดี๋ยวตอนที่เราจะใช้งานจริงนะครับ ค่อยมาใส่ตัว Subdivision Surface เพิ่ม เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ทำการกดไฟล์แล้วก็ save ครับ ผมตั้งชื่อนะครับว่า Piggy Bank อันนี้นะครับก็จะเป็น Asset ชิ้นที่ 2 ที่เราทำเก็บสะสมเอาไว้ แล้วก็ฝึกไปในตัวด้วยนะครับ ยังไงก็ลองฝึกดูนะครับ หวังว่ามันจะไม่ยากเกินไปนะครับ ใครได้ผลลัพธ์ประมาณไหนนะครับ รบกวนโพสต์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ จะได้เข้าไปช่วยดู เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขอโทษนักเรียนด้วยนะครับ พอดีลืมเจาะรูข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่ม sub ไปแล้วครับ กด apply ไปเลย เราจะใช้ sub นี้เลยนะครับ ในการเจาะรู ด้าน top นะครับ กด 7 เราลองเลือกตำแหน่งนะครับ ที่จะทำการเจาะรู ผมใช้ประมาณนี้แล้วกัน กดตัว I ครับ insert ไป1 step กดตัว E นะครับ extrude ลงมา ความลึกอันนี้นะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนเลย กด Ctrl R ครับ เพื่อทำการกั้นเส้นนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็ค่อยเซฟไปอีกทีนะครับ ขอโทษนักเรียนด้วยครับ กดเซฟไป แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ